สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีหลักเมืองเป็นผีคู่บ้านคู่เมืองหรือหลักเมือง ถ้าเป็นคนลาวจะเรียกว่าผีปู่ตา ตามความเชื่อแถวชนบทก็จะเซ่นไหว้ด้วยการฆ่าหมู ฆ่าไก่ทุกปี เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ หากปีไหนไม่ได้จัดเซ่นไหว้แล้วล่ะก็ เมืองนั้นจะเกิดภัยพิบัติเจ็บป่วยขึ้น เพราะผีบ้านเมืองจะทำโทษ มีเรื่องเล่านานมาแล้วในแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย กษัตริย์ผู้ครองแคว้นชื่อว่ากษัตริย์ฤชวี ซึ่งถือหลักการบริหารบ้านเมืองอยู่เจ็ดข้ออย่างเคร่งครัด ซึ่งในข้อที่หกคือการบูชา เซ่นสรวงพระเจดีย์ทุกวันไม่มีขาดตกบกพร่อง และห้ามลดทอนเครื่องเซ่นสรวงเด็ดขาด ถือเป็นกฎเหล็กตามตำราเล่าว่าที่พระเจดีย์นั้น มีเทวดายักษ์สิงสถิตอยู่ และคอยดลจิตดลใจให้รู้ล่วงหน้าว่าจะมีข้าศึกมาตีหรือมาสอดแนม บางก็มาเข้าฝัน บางก็มาบอกกล่าวเป็นเสียง ทำให้ข้าศึกไม่สามารถตีเมืองให้แตกได้ เพราะมีรางบอกเหตุล่วงหน้า ที่เรียกว่าเทวดาดลใจ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมหมอแมนธวัชชัยธีระบัญชาสกุล และแขกผู้รับเชิญนะฮะที่เข้ามาเล่าประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆที่ท่านไม่คิดว่ามีอยู่ในโลกนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็นนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้ผมได้รับเกียรติจาก พี่ พี่ พี่ตุ้ย เอ๊ะทำไมผมถึงชอบลืมนะ
ดีเล่นมุก
เออทั้งที่พี่เป็นคนดังที่สุดในประเทศไทย
รู้รู้อ่ะพี่ไม่ได้ลืมอ่ะพี่จะเล่นมุกจะให้ผมตอบว่าเต่าเชิญยิ้มจริงๆไหมเนี่ยผมโน้ตเชิญ โน้ตเชิญยิ้ม นี่ติดไทยอันนี้เป็นมุกของลูกพี่เรา ครับผม
ลืมจริงลืมจริงลืมจริง
อ่าไม่จริงหรอกอย่าไปเลยอย่ามาจริงเจิงอะไรอ่ะ
โอเคครับอ่ะเราเรามาเล่าฮะ
อาจะ อ่ะโทษ เอาเอาใหม่ได้นะ
ฮะ
ถ้าพี่เน้นลืมจริงเนี่ยเอาใหม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมแมนแมน
เอานะนะโอเค แมนแมนโอเคครับ
อ่าไม่ไม่ไม่โกหกอะไรเพราะบางทีเนี่ยอายุมากแล้วมันนึกอะไรนึกไม่ออก
เพราะพี่ชื่อพี่แมว แมนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาไม่ได้อายุมากเขาเรียกเราเกิดมานาน
อ่าโอเค ค่ำคืนนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟัง
ครับ โอ้โหเรื่องเล่าแล้วฟังแล้วขนลุกนะพี่แมนคือ อันนี้เรื่องจริงนะที่ผมเล่ามุกคือมุกนะตลกคือตลก
อืม
อันนี้เรื่องวิญญาณคุณตาผม อ่าคุณตา
อืม
คุณยายเฉลียวกลิ่นพยอมคุณตานวม นาคสิริเอ๊ะผมพูดผิดไหมเนี่ย ผมก็เหมือนพี่ผมก็แก่ผมก็สับนามสกุลทั้งนั้น ผมนามสกุลกลิ่นพยอมนามสกุลคุณตา
อ่าฮะ ครับ
ตะกี้ผมพูดผิดจริงเหมือนกัน
อ่าอ่า
เขาเลยรู้เลยผมอายุหกสิบสาม
ครับ
เหมือนกันพี่คนเรามีสิทธิ์ลืมนะอายุมากนะ ถ้าเราเกิดมานานเนี่ยสมน้ำหน้าอยากเกิดมาแก่ครับ
บางทีมันไม่ได้ลืมอ่ะบางทีเราไม่ได้ลืมอ่ะบางทีมันอยู่มันติดมันมันมันติดอยู่นะเอ๊ะมันทำไมมัน
ใช่ฮะ
เรารู้อยู่ว่าคนข้างหน้าเราเนี่ยเป็นใครอย่างเงี้ยแต่บางที
ครับ มาฮะ
นึกทำไมนึกไม่ออก
ธรรมดาพี่นึกไม่ออกตั้งแต่เบรกแรก อันนี้อันนี้เบรกแปดเลยพี่ยังนึกไม่ออกเลยหยอกหยอกหยอก
<laughs> โอเค
อันนี้เรื่องวิญญาณคุณคุณยายครับ
ครับ อ่า
คุณตาครับ
อ่า
มีตกใจจริงด้วย
อ่า อ่า
ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าต่อต่อเลยฮะ
อ๋อยังไม่ได้เล่าเหรอ
อย่าไปเล่า
ครับผมคือ คืออย่างที่บอกว่าวิญญาณมีจริงไหมผม ผมเห็นกับตาตอนนั้นผมยังไม่ได้บวชผมอายุสิบเก้าเอง อันนี้เล่าเรื่องของวิญญาณคุณตาผมนะ ตาผมนี่สักทั้งตัวเนี่ยสักอย่างเงี้ยสักเงี้ยทั้งตัวเลยสักผมเมื่อก่อนผมไม่มีรอยสักนะผมใช้คำว่าสักเพราะคุณตาผมเลย ตานวม กลิ่นพยอมผมใช้คำนี้เอ่ยชื่อคุณตาเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้สักแต่อย่าเพิ่งเล่าเรื่องนี้ คือคุณตาผมที่ผมเชื่อวันนั้น ตาเขา ตกจากหลังคาบ้านลงมาโดนสังกะสี ใครเห็นว่าต้องฉีกต้องเลือดปุ๊บมันเหมือนยางบอล แบบอืม ตาไม่เป็นไรมีคนบอกหูตาไอ้ตากูตามึงนี่ ข้างล่างมีสังกะสีเราหล่นมาจากคือเรียกเลยชั้นสองเฉพาะหล่นนี่ก็แขนขาหักแล้วก็ไม่เป็นไร
อ่า อืม
กุ๊บ รอยยางบอลจริงแล้วตาก็ท่องคาถาตัวเองท่องอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เคยถามตานะแล้วแกก็จะลูด นะครับอะไรเงี้ย เราเด็กเราก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ พระยังไม่ห้อยอะตอนนั้น พระผมยังไม่ห้อยเลยคือไม่ได้ลบหลู่ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไงตอนเด็กๆนะวัยรุ่นก็ซนไปเรื่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่าสักพักพอตา เสียชีวิต เสียชีวิตอายุเกือบร้อยนะตาผมเก้าสิบกว่านะ พูดง่ายตาผมเด็กเจ็บไข้ได้ป่วยมาหาตาผมมาท่องคาถาตาผมมีเชื้อมอญ จะท่องคาถากวาดยาเอาท่องท่องท่องแล้วก็พูด ก็ตาผมก็เหมือนเป็นเป็นแพทย์รักษาอะไรสักอย่างอะนะกติตพล เป่า เขาเรียกเป่าปีแกก็อยู่เชื้อสายลิเกนะ
ครับ
อ่าแกก็เก่งเรื่องวิชาอาคมตรงนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่รู้พอตาตายปุ๊บ อ่าตาเสียชีวิต แล้วผม มีหมอที่โรงพยาบาลวชิระ โรงพยาบาลวชิระผมเอ่ยชื่อได้เลย จะมากรีดศพ คุณตาผมเพื่อผ่าเพื่อฉีดฟอร์มาลิน
อ่า
เชื่อไหม กรีดนอนที่บ้านนะฮะ
อ่า
กรีด ไม่เข้าครับ
อืม
กรีดยังไงก็ไม่เข้าไม่เข้าเลย
ติดเกี่ยวในข้อพับ
อ่าตรงไหนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะกรีดตรงข้อพับตรงไหนเอ่ยผมก็
นี่ไงตรงข้อพับขา
อ่าตรงนี้เนาะเออกรีดกรีดไม่เข้าฮะกรีดไม่เข้า
อืม
สักพักหนึ่งยายเขาบอกจุดธูปบอกตาซะตาเขาเหนียว เหมือนคนมีครูบาอาจารย์นะแล้วหมอก็จุดธูป
อ๋อ
ก็ปัก กรีดปุ๊บเข้าเลยครับ แล้วก็ถาม หมอบอกว่าอ้าวทำไมไม่เข้าอ่ะหมอเขาลืมดึงปอกไอ้คุมออก พอดึงปอกออกมากรีดเข้าเลย <laughs> สาธุคุณตาถ้าวิชาไม่จริงขอเข้ามาด้วยไม่แต่จริงๆอะกรีดไม่เข้าจริง
อืม
อันนี้ผมนั่นตลกผมจะเสริมมุกนี้แต่จริงๆแล้วกรีดไม่เข้า
อ่า อืม
ผมก็เป็นภาพที่แบบ เฮ้ย แต่อย่าไปสักนะหนูๆน้องๆที่ดูทางบ้านนะไม่ได้ยุให้สักเหมือน คนโบราณโบราณนะเหมือนลุงเต่าสักก็ไม่ใช่สักเล่นนะแล้วแต่สนุกสนานแต่เป็นภาพที่ฝังใจในชีวิตผมตอนนั้นผมยังไม่ได้บวช
อ่า ครับ
อายุสิบเก้า
อ่า
พอตาเสียปุ๊บผมนึกยังไงไม่รู้อยากบวชเลย
ครับ
ผมอยากบวชให้ตาทันทีเลย พอผมบวชให้ตา อ่าอีกเขาเรียกอะไรนะ อีกสองวันจะบุจะบวชเนี่ยผมท่องคาถาได้อะคาถาบวชอะผมก็อ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งนะแท้แต่อายุสิบเก้านะนะผมเป็นคนไม่ชอบหนังสือพระไม่ชอบนะโมตัสอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยไม่ใช่
อืม บวชบวชพระและบวชเณร
บวชพระเลยครับ
อ๋อ
ยี่สิบดิผมยี่สิบบวชพระเออดีที่พี่ทักพี่แมนทักถูกต้องยี่สิบบวชพระผมบวชพระเลยแล้วผมก็จุดธูปบอกตาขอให้เต่าท่องคาถาได้นะ
อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนไม่เก่งภาษาบาลีเพราะตอนท่องคาถาเข้าโบสถ์นี่เราต้องจำแม่นใช่ไหมเขาเรียกต้องได้แต่ตอนนี้ก็ยังท่องไม่ได้เลยนะจุดธูปปุ๊บ
ครับ อืม
เหมือนวันนี้บวชไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้บวชหรือเมื่อลืนมันมันไวจัดอะ
อืม
ไวจัดอะผมก็ท่อง แต่แปลกพอเข้ามาในโบสถ์ท่องได้
อืม
แต่ตาเสียแล้วนะ
ครับ
อ่าก็บวชบวชให้ให้
เสียไปปีหนึ่ง
ปีหนึ่งไม่ใช่ไม่ไม่พอเสียก็บวชไงพวกหน้าเขาเรียกบวชหน้าไฟบวชทีเดียวบวชพระเลยใช่บวชกับลุงผมลุงหลองลุงหลองนี่เป็นลูกชายคนโตของตา
อ๋อบวชหน้าไฟเหรอบวชหน้าไฟ อ๋อ โอ้
บวชพร้อมกันเลย
วันเดียว
อ่าบวชบวชบวชทีเดียวสององค์เลยบวชพระเลยนะเพราะลุงหลองเขาอายุมากแล้วก็ลูกเต้าเต็มเลยก็เนี่ยแกก็บวชให้พ่อครับผมก็บวชบวชให้ตาผม
ใช่ไหม
ที่ เล่าข้ามไปนิดนึงโทษทีแล้วผมงงอีกอย่างหนึ่งตอนล้างหน้าศพ คุณตาตาผมนะต้องหยิบมาลูกมะพร้าว เช้า น้ำไม่มีเลยสัก หยิบลูกใหม่หยิบมาเขย่า
อืม
ปะไม่มีน้ำอีก ยายก็บอกจุดธูปอีกเป็นคำคำเดียวกันเลยจุดธูป จุดธูปไม่ใช่แบบก็ก็มีเสียงไม่ใช่นะจริงๆนะชอบอันนี้มีน้ำพอจุดธูปบอกเขาบอกตาเป็นคนเล่นของโอ้ตาผมนี่สักทั้งตัวเลย สักเยอะมากเลย คือเป็นภาพที่แบบอืม มีจริงหรือเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ผมก็เลยไปสักทุกวันนี้ผมสักแล้วไม่ได้สักเอาสนุกสวยงามเพื่อวัยรุ่นผมสักเพื่อณเมตตาเราลูกลิเกไง
ครับ
อ่าสักณเมตตาอะไรเงี้ยแต่เรื่องสักมีจริงเพราะว่าเมียผมเนี่ยผมเคยพาเมียไปสักนะอ่าแต่ไม่เอ่ยชื่ออาจารย์นั้นอ่า คือเรื่องสักมุสักจิ้งจกขึ้นจิ้งจกสังเกตไหม
อ่า
สมมติโดนน้ำมนต์เนี่ยอ่าสมมติคนสักเสือ อะไรเงี้ยเอาจริงแล้วก็เมียผมสักผีเสื้อ ผม บินออกหน้าต่าง บินออกหน้าต่างไปเลยทุกวันยังไม่มาผมยังงงเนี่ยผมบอก มีเอากล้องอยู่ไหนวะอ๋อเอากล้องอยู่นี่
อ่า
เอากล้องอยู่นี่
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้มุก อันนี้มุก
อ่า
เรื่องวิญญาณตานี่ที่ผมเชื่อเพราะว่าผมอยู่กับพี่โน้ตเชิญยิ้มผมบวชแล้วผมดีขึ้นมาตลอดเลยผมมีชื่อเสียงมีอะไรอยู่ๆผมไปอะไรอัดอะไร แล้วก็ตากล้องของบริษัท อยู่ๆมาทักผมบอกเตา ระวังนะชื่อเสียงเราจะหายแล้วนะ วิญญาณคุณตาจะออกจากเราที่เขาทักผมนี่มันหลายปีแล้วนะผมอยู่พี่โน้ตหกปีอะหกปีอะเพิ่งทัก อยู่พี่โน้ตมาหกปีอยู่ๆเขามาทักผมระวังนะชื่อเสียงเราจะหายนะ ผมว่าทำไมพี่เขาไม่ใช่หมอดูนะเขาเป็นตากล้องอะอยู่ๆมากินข้าวแล้วอยู่ก็ทักผมผมบอกผมจะตายแหละครับมันไม่ใช่วิญญาณคุณตาจะไปจากเรานะวิญญาณตาเต่าเนี่ย เขาดูแลเต่ามาตลอดเลยนะที่มีชื่อเสียงเนี่ย เต่านับถือเสด็จพ่อรอห้าไว้นะ อ่าอะไรเงี้ย ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ผมนึกบอกวิญญาณคุณตา มีจริงเหรอผมเชื่อครับ แล้วสักพักผมออกจากพี่โน้ตไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร แต่ผมออกไม่ใช่ออกแบบไปลามาไม่ไหว้นะผมไปลามาไหว้แล้วไปหาที่บ้านพี่โน้ต ก็ไปกราบพี่โน้ตบอกขอทำทีมนะอะไรเงี้ยออกมาชื่อเสียงผมก็รู้ตัวเองแล้วผม drop ลงนะ
อืม
drop drop แต่ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรายังสวดมนต์ไหว้พระก็ยังมีกลุ่มนักแสดงเข้ามาอยู่ผมแรงๆทั้งนั้นอยู่จากอย่างมดบอลนะบอลเอ๋อะไรที่มาอยู่คือแต่ละคนมาแรงๆเอากลายเป็นผมงานดีปกติ คือ พูดง่ายคนลืมคุณคนในคุณคนเนี่ยยังไม่มีเจริญนะฮะผมคิดอย่างนี้นะพ่อแม่เคยสอนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่าลืมคุณคน ผมก็ทำเอ้ยผมก็อยู่ได้นะทุกวันนี้
อืม
ใครจะมองผมบวกหรือลบแล้วแต่ ผมไม่ซีเรียส ครับเนี่ยวิญญาณคุณตาผมเชื่อเรื่องวิญญาณคุณตาที่มีคนทักบอกว่าเขาไปจากเราแล้วนะ แล้วผมออกจากพี่โน้ตเพราะสาเหตุอะไรผมยังงงตัวเองยังงงอยู่
อืมครับ
บอกออก
ครับพี่ไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องประจวบเหมาะเหรอ
คิดเสร็จทิ้ง พอจบมาหกปีอยู่กันมาดีๆนะ
เออ
หกปีอยู่กันมาดีๆเล่นทุก คือผมงงตัวเองแบบเอออยู่ๆคนมาทักก็ไม่มี เคืองอะไรกันไม่มีอะไรอยู่ๆทักมาแล้วก็ลืมเรื่องทักนะ อยู่ๆมีเพื่อนมาชวนบอกเต่าไปทำทีมกันไหม ทำทีมกันตรงนี้เต่าก็ดังเนี่ยแล้วก็เออเรางานเยอะๆด้วยตอนนั้นเราเหนื่อยเราก็เลยบอก ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปบอกพี่โน้ตก่อนว่าเราจะออกไม่ใช่แบบหนีทิ้งเราก็ไปถึงบ้านอย่างที่บอก
อือฮึ
ไปกราบไปกราบพี่โน้ตอ่ะกราบเท้าเลยใช้คำนี้เลยก็ขอแก แล้วเป็นถ้าวันไหนไม่มีงานโยนให้ผม นั่นแหละแต่พอบอกวิญญาณคุณตามีจริงผมงงตรงนี้ไง
อืม
อยู่ๆผู้ชายคนนี้มาทักทำไมแล้วผมทำที่ผ่านมา กับตาผมที่บวชที่ผมดูแลมาตลอดนะขนาดตาอยู่โรงพยาบาลผมจะไม่หานะ จริงๆผมไม่ไปก็ได้ ไม่รู้เรารัก
อืม
คือ ครับ
คิดว่าพี่ก็เลย
จะร้องไห้
พี่ก็เลยเออพี่ก็เลยคิดว่าคืองานนี้ ที่คุณ อืมที่คุณตาไปเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรที่คุณตาไปตามความรู้สึกพี่อะ
ไปคือเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือน ผมก็ไม่รู้ว่าเราหกปีอยู่พี่นพมาก็ไม่รู้ไปเพราะอะไรเราก็เออหรือว่าไม่เคยทำบุญให้ตาว่ะ พี่ผมคิดอย่างนี้นะ
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวเนาะแต่ผมอยู่ก็ทำบุญนะไปงานบวชงานอะไรก็ไม่รู้
ไม่น่าเกี่ยว
หรือไม่เคยเอ่ยชื่อตาก็ไม่รู้
ไม่น่าเกี่ยวอันนี้
แต่ถามว่าลำบากไหมทุกวันก็ไม่ลำบากนะผม happy นะ
อืมอืม
ชีวิตแล้วก็พี่โน้ตก็รักผมนะก็ไปเล่นหนังละครตะกี้ร้องไห้เพราะอะไรวะ
อืม
<laughs> นึกถึงตา
นึกนึกนึกถึงตา <coughs> ตอนอยู่กับคุณตอนคุณตายังมีชีวิตอยู่ท่าน ยังไงกับพี่บ้างอะ
โอ้โหเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
พ่อกับแม่เลิกกัน
อืมอืม
ตาดูแล
อืม
ที่ปื๊ดร้องไห้ว่า
เรา <coughs> คือด้วยความที่สนิทสนมกันสุดๆอ่ะก็ก็เลยเวลาเลยเวลาจะไม่ค่อย อ่าทำบุญหรือจะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้นึกถึงเพราะสนิทกันนะนะ
อ่าใช่ใช่ผมคิดว่าผมไม่ได้นึกถึงนะตอนทำบุญทำอะไรผมคิดเงี้ยด้วยอย่างเรา
อืม อ่า
บุญเราแค่นี้อ่าชื่อเสียงเราเนี่ย จริงๆผมไม่น่าออกจากพี่โน้ตจริงๆนะ
อืม
นะมันนึกออกออกทำไมวะ
อาจจะด้วยงานด้วยอะไรเลยก็ทำให้พี่อะไรมัน
แต่จริงๆตอนนั้นงานเยอะจริงแต่ไม่บอกกันนะก่อนออกก็บอกบอกบอก
อ่า อ่า แล้วคนที่มาทักพี่นี่เป็นใครอะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าตากล้องของบริษัทอันนี้ทไวไลท์
เหรอ อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่ออะไรอ่า
ไม่เขาใส่ เขาเออเขาเออเออเอาเอาไม่ได้
อ่า
อ่า ถวายถวายถวายก็ได้ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้
อ่าอ่า อ่าอ่า ก็คือเขามามาทักพี่นะว่าไปแล้ว
ใช่ใครจุดเทียนให้ถ้าใครจุดเทียนดับดับได้ไหมมันแสบตาอ๋อครับผม
อยู่ อยู่อยู่ๆก็บอกงี้เลยเหรอใช่ไหมอยู่ๆก็บอกงี้เลยเหรอ
ครับ มาบอกจริงในเรื่องจริงไม่ได้ตลกนะเรื่องจริง
โดยที่เราไม่ได้ถามไงเหรอ
ไม่ได้ถามมานั่งกินข้าวแล้วผู้ชายคนนั้นก็ไม่รู้จักเขาด้วย แต่ผมเห็นเสื้อไงอ่าก็ก็แล้วถ่ายเวิร์กพอยต์ไม่รู้อยู่เที่ยวแล้ว
อืม
เห็น
ก็เลย
อยู่มาทัก
เขาก็อยู่ๆบอกทักทักเลยว่าคุณตาจะไปแล้วอย่างเงี้ยนะ
อ่า แล้ววันนั้นผมก็ลืม พอเขาทักมาแต่เขาเน้นบอกว่าเราบูชาเสด็จพ่อเราห้ามไว้นะ
อืม
ผมจำคำนี้ได้
อืม อ๋อนี่เขาคือเขาบอก
เราทักบอกตาจะ
พอคุณตาจะไปแล้วแล้วก็ให้บูชา
ไปแล้วน่าจะไปจากเราแล้วนะพอเราชื่อเสียงจะหายนะผมผมจะตายเหรอครับ
อ่า อ่า
เราก็ตกใจบอกไม่ใช่
อ่าฮะ
คือชื่อเสียงเราจะเบาลงแล้วนะ
อ่า
และนี่เรื่องจริงครับนี่เรื่องจริง
เพราะนั้นให้บูชา เสด็จพ่อไว้
เสร็จพ่อไว้แล้วเต่าจะดีขึ้นเหมือนเดิมแต่ผมบูชาผมซื้อรูปโอ้โหใหญ่เบ้อเร่งเลย
อืม
บูชาที่บ้านเราก็ซื้อเราทำจริงอะเราทำจริง
อืม
คือพอทักมาแล้วออกมาเฮ้ยอยู่ๆมันเรื่องนั้นมันทำไมมันประจบเหมาะกันไม่หมดเลย ทุกวันรูปยังอยู่นะรูปเสด็จพ่อผมบูชาท่านอยู่
อืม อืมอืม
บูชาแล้วก็มีรูป พระทรงม้าเนี่ยเขาเรียกทรงม้าไหม
ใช่ใช่
รูปหล่อผมมีอยู่
<coughs>
โทษทีกี้ร้องไห้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่อยู่ๆนึกถึงปี๊ดขึ้นมา
อืม
พอเรื่องเล่าผีนี่มันต้องหัวเราะเนี่ยต้องสนุก
ให้จำเป็นให้ให้จำเป็นหรอกก็ก็มีแล้วแต่สลับกันไป
หยอกหยอก หยอกหยอก ครับผม
สลับกันไป
หมดเวลายังเนี่ยยังแค่
อืม อ๋อจะรีบไปไหน
ยัง หยอกหยอก
จะรีบไปไหนอ่าก็อ่า
ฮะ
คือ
ครับ
มันก็เป็นความประทับใจของเรานะเป็นความประทับใจมาก
อ่า ผมทับใจนะผมทับใจนะเรื่องสั้นมากนะเรื่องผมและอีกเรื่องหนึ่งเวลายังไม่หมดก็ต้องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ผีหน้าแบน ตอน
อืม
เด็กๆอ่าตาผมนี่แหละ
อืม
พายเรือ พายเรือไปกับคุณยาย
อืม
พายเรือไปแล้วอยู่ๆเหม็นตด เหม็นตดปุ๊บยายตดป่ะยายบอกไม่ได้ตดอ้าวคนไม่ตดงี้ผีก็ตดดิทีนี้ล่องเรือมันมีอยู่ไงผีก็โหหน้าแบนหมดเลยผีก็ไม่ได้ตดเออ
อันนี้มุกอีกละมุกอีกละ
อันนี้มุก
งั้นจบเลยดีกว่า <laughs> มุก
จะไปเลย ไม่เล่าให้หายเครียดตัวเองไง
อ๋อ
ที่เล่าให้ตัวเองหายเครียด
อ่าอ่าละ ละลายความเครียดละลายความ
หายเศร้าอาหายเศร้าหายเศร้า
อ่าสาว
ผีก็ไม่ได้ตดแมวนะ
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจอยู่พี่ว่าคนเรา
ครับครับครับ สติยังมีอยู่
มีความความรักความผูกพันอยู่นะอืม
ครับผม
อืม ก็คือคุณตาท่านโดยสรุปก็คือคุณตาท่านมี
ครับ
มีความ
ผม ผมเชื่อครับเรื่องนี้
มีอาคมอ่ามีเขาเรียกสมัยก่อนก็เรียกคาถาอาคมอะนะ
ผมเชื่อ มีคุณไสยมีอะไรสักอย่างนะก็สวดมนต์ตลอดทำบุญทุกวันนะตามเป็นคนชอบตักบาตร
อืม อื
สักเยอะจริงตามสักเยอะ
ม
แล้วเหนียวเลย
ก็เกี่ยวกับเรื่อง ของพวกนี้จะเกี่ยวกับเรื่องสมาธิเป็นหลัก
ใช่ครับ
ตัวสมาธิเนี่ยจะเป็นตัวก่อให้เกิด ที่เขาเรียกว่าอภินิหารต่าง
ครับเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบตาผม นี่เรื่องจริงเลยนี่เรื่องจริงเลยตาผม แบบโอ้โหสุดยอดสมาเขาเรียกอะไรเหมือนคนถือศีลน่ะ
ๆครับเพราะสมาธิมันมีมีพลังสูงเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้พวก
ใช่
ถ้ามีความเข้มข้นสูงอ่ะ
ฮะอันนี้เป็นความเชื่อนะถ้าดูเนาะถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไร
ก็ อ่า อ่าใช่ก็
ครับผม
พวกผิวหนังอะไรก็มีความคงทนในระดับหนึ่งอ่ะในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงนะมัน ไม่รู้ผมเห็นก็ตาจริงไม่ได้เมคไม่ได้มุกเลยกรีดไม่เข้าจริงตาผม
อืม
กรีดแล้วบอกอืม ไม่เข้าจุดธูปบอกนี่เรื่องจริงแล้วก็เข้าเลย
อืม
แต่ดึงปอกออกเนี่ยลืมดึงปอกออกนี่ผมเสริมมุกเอาแล้วก็เหมือนสักแล้วผีเสื้อมายืนมองอย่างเงี้ยบินปุ๊บออกหน้าต่างเงี้ยครับหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้
<laughs> เอาเอาละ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 ครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็เป็น
จ้า
เรื่องเล่าเป็นเรื่องจริงมีสลับมุกบ้างอะไรบ้างเป็นเป็นเรื่องสไตล์ของพี่
จ้า น่าใครคิดกันเนาะ จ้า
นะครับคราวหน้าถ้าไปเจอประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอย่างที่เคยเล่ามานะครับสองสามเทปที่ผ่านมาก็
ครับ นะ
รบกวนด้วยนะครับมามาเล่ามาเล่าให้ผมสู่กันฟังนะครับ
ได้ครับ ยินดีครับด้วยความยินดี
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่เต่าเชิญยิ้มเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาเล่ารายการนะครับและ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็นผมหมอแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและพี่เต่าเชิญยิ้มนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับค่ำคืนนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
อ่ารับเป็น
เรื่องลี้ลับบนโลกใบนี้มีมากมายนับไม่ถ้วน บางเรื่องไม่มีคำอธิบาย บางเรื่องไม่มีผู้เห็น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องลี้ลับเหล่านี้ได้ก็คือ เราต้องระวังใจของเราให้มากที่สุด หากใจเราหวั่นไหว หากเราเผลอตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความกลัว หรือความวิตกกังวล นั่นเท่ากับว่าเรากำลังเปิดประตูให้สิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาอย่างไม่รู้ตัว เพราะเมื่อความกลัวครอบงำ สติจะจางลง และความประมาทจะเข้าครอบครองแทน และจงจำไว้ให้ดี ความประมาทคือหนทางแห่งความตาย เราเตือนคุณแล้ว สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น